True Insight ชวนสมาชิก truevisions มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีสถานีข่าวบันเทิง True Insight กับกิจกรรม Gift for Fan twentieth Anniversary True Insight กิจกรรมคืนกำไรให้คุณผู้ชม ด้วยการร่วมสนุกตอบคำถามในรายการข่าวของสถานี พร้อมลุ้นรับของรางวัล Insight Gift Set ในเดือนสิงหาคมนี้ เพียงติดตามรายการข่าวจากสถานี True Insight News ทั้ง สี่ ช่วงรายการ และตอบคำถามร่วมสนุกได้ทางแฟนเพจ Facebook True Insight ทางช่อง True Insight สามแปด หนึ่งหนึ่งสาม และ สามสามห้า Happy birthday to True Insight.
ค่ะ ก็สุขสันต์วันเกิด True Insight นะคะ ครบรอบ ยี่สิบ ปีค่ะ ก็ขอให้ทำคอนเทนต์ดีๆออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เจริญเจริญค่ะ
Happy Birthday นะครับ ครบรอบ ยี่สิบ ปีของ True Insight ก็ขอให้อยู่คู่คนไทยไปนานๆนะครับ แล้วก็ขอให้คนติดตามเยอะๆนะครับ ขอให้เป็นที่รักที่ชอบของทุกคนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ Room Service News วันนี้อยู่กับผมเคเบิลตินภพนะครับ อัปเดตข่าวบันเทิงกันครับ ก่อนจะไปอัปเดตข่าวบันเทิง ย้ำช่องทางการติดตามของเราอีกรอบหนึ่งนะครับผม สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เพื่อรับข่าวสารผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ครับ แล้วก็สามารถติดตามพวกเราแบบสดๆได้ ผ่านทาง TrueVisions Now ในแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ แล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียของเรา Line Facebook Instagram Twitter YouTube TikTok สามารถกด follow ทุกช่องทางเลยครับ รวมถึงวันนี้อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามเราจนถึงตลอดครบจบรายการนะครับ เพราะว่าวันนี้ช่วง Gift for Fan มีของรางวัลมาแจกกันด้วย แต่จะเป็นของอะไร แล้วก็จะเป็นคำถามอะไรนะฮะ รอติดตามท้ายรายการกันนะครับ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ครับ ด้วยข่าวของพี่โจโจอี้บอยกันบ้างคุณผู้ชมครับผมใครที่เคยติดตามคอนเสิร์ตของพี่โจโจอี้บอยเนี่ยจะรู้เลยว่าปกติแล้วเนี่ยคิวของแกเนี่ยจะอยู่ช่วงช่วงท้ายของทุกคอนเสิร์ตเลยจะเป็นวงปิดท้ายตลอด ล่าสุดแกออกมาตัดพ้อเหมือนกันว่าโหพอขึ้นปิดท้ายเนี่ยคนดูเกือบหลับแทบทุกงานเลยครับ เป็นนักร้องหนุ่มชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยครับอย่างพี่โจโจอี้บอยนะครับโดยเราจะเห็นว่าเขานั้นเนี่ยโลดแล่นในวงการเพลงมาโอ้โหนานมากนะครับแล้วก็มีผลงานโดดเด่นออกมาให้น่าจดจำมากมาย แล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ตกันแบบไม่พักเลยครับล่าสุดครับพี่โจโจอี้บอยเนี่ยได้โพสต์ Facebook เกี่ยวกับคอนเสิร์ตครับโดยบอกว่าในฐานะที่เล่นเป็นวงปิดมาตลอดแทบทุกเฟสติวัลเพราะเป็นเพลงเต้นรำเจ้าภาพเนี่ยจะเอาไว้สุดท้ายกันแขกง่วงส่วนใหญ่มักไม่ได้เล่นตามเวลาเพราะมัน late ไหลๆกันมาทั้งเกินนิดหน่อยหรือว่าจะตั้งวงหน่อยๆนะครับจากโชว์ที่เราเกือบโชว์ชั่วโมงครึ่งเนี่ยบางทีเหลือครึ่งชั่วโมงบ้างบางครั้งสิบห้านาทีก็มีครับหนักหน่อยมีอยู่ทีนึง late จนขึ้นตีตีสามนะครับต้องปลุกคนดูว่าตื่นตื่นตื่น แทบทุกทีนะฮะต้องคอยนั่งฟังว่าวงก่อนเนี่ยเล่นเพลงอะไรเล่นมุกอะไรไปแล้ว จะได้คอยหลบจะคอยตัดนะครับและน่ากลัวที่สุดของการเล่นวงสุดท้ายคือ จะลำบากหน่อยตรงคนดูเนี่ยระโหยระแหงแรงมากนะครับต้องใช้แรงส่งไปหามากๆ เพื่องัดเขาขึ้นมาเต้น แต่เราเนี่ยก็ยินดีที่จะได้รับเกียรติประจำตำแหน่งนี้นะฮะนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกแค่อยากจะบอกว่ากลับมาทัวร์แล้วจ้างงานเขาด้วยนะ แต่เอาจริงนะเพลงของพี่โจ้เนี่ยจะเป็นเพลงแนวจังหวะแบบสนุกโจ๊ะโจ๊ะไงพอเอามาเปิดก่อนคนดูอาจจะเหนื่อยแต่พอไปปิดท้ายเนี่ยคนดูจะมันต่อเนื่องไงแต่เข้าใจได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ล่าสุดเขาออกมาบอกแล้วตอนนี้รับงานทั่วราชอาณาจักรยังไงก็จ้างแกได้นะครับไปต่อกันที่แอนแอนชิลีสกอตเคมิสกันบ้างดีกว่า Miss Thailand Universe ปีที่แล้วนะครับล่าสุดก็ออกมาเปิดใจว่ากว่าจะมาเป็นแอนในทุกวันนี้ได้เนี่ยปีที่ผ่านมาเจอเรื่องหนักมามากเหมือนกันครับ เป็นที่จดจำของแฟนนางงามไปตลอดกาลครับสำหรับสาวแอนแอนชิลีสโกเคมิสนะฮะ Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง เพราะในช่วงโมเมนต์ที่เธอกำลังอำลาตำแหน่งบนเวทีครับ และทุกคนเนี่ยต่างพร้อมกันพูดชื่อเธอจนดังสนั่นไปทั้งหอครับ แต่กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเธอได้ก้าวข้ามผ่านดราม่าทั้งปีเลยครับเราได้เจอแอนนะครับก็เลยมีการพูดคุยสอบถามกันหน่อยว่าคืนอำลาตำแหน่งเนี่ยที่ทุกคนพูดตามเราในประโยคสุดท้ายรู้สึกยังไงบ้าง ทางด้านแอนเองครับตอบว่าหนูรู้สึกอิ่มใจรู้สึกภูมิใจที่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ กว่าจะผ่านทุกอย่างมาได้ และมันจบทุกอย่างบนเวทีนางงามได้แบบนี้แอนก็พร้อมที่อยากจะสู้ต่อ พลังที่ทุกคนส่งมาให้กับแอนคืนนั้น เรารู้สึกว่ามันไปถูกทางแล้วแอนชอบในวันนั้นของตัวเองมากๆ รู้สึกเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับเราที่ผ่านมาทั้งหมดเรารู้สึกว่าเราได้เติบโตมากยิ่งขึ้น ในปีที่เราได้ครองตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และถามต่อครับว่าเวลาเจอคอมเมนต์แรงๆ เราเม้นกลับมีความรู้สึกยังไงบ้าง แอนก็ตอบว่าหนูรู้สึกว่าบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเงียบ มันเป็นแรงบันดาลใจที่สามารถสอนเด็กรุ่นใหม่ได้ ว่าถ้าเราไม่โอเคกับอะไร เราสามารถพูดออกมาได้ แต่พูดในแนวทางที่มันยังให้เกียรติกันอยู่ และพยายามพูดให้เขากลับมาคิดเองได้ว่าในสิ่งที่เขาพูดเนี่ยโอเคไหมเพราะบางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะฮะ บางครั้งเราก็เคยร้องไห้และคิดว่าการร้องไห้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี เพราะถ้ามันไม่ได้ลองออกมาเนี่ยมันก็จะเหมือนคนที่เก็บกดนะครับที่สามารถเก็บอะไรอยู่ไว้ข้างในได้ ก็จะพยายามร้องมันออกมา ก็ร้องออกมาให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ยอมรับครับว่าตอนประกวด Miss Universe เนี่ยมันไม่ใช่ best version ที่ดีที่สุดสำหรับแอน เราว่าร่างกายแอนตอนนั้นมันก็รับไม่ค่อยได้ รู้สึกเสียใจไหมว่าเราแบกความกดดันของคนทั้งประเทศพอไปถึงตรงนั้นแล้วไม่ได้อย่างที่หวังนะครับ ซึ่งแอนก็ตอบว่ายอมรับว่าต้องเสียใจเหมือนกัน เพราะหนูดูว่าคนไทยเนี่ยหวังมงสามมานานแล้ว คือหนูเป็นคนไทยเติบโตมาในประเทศไทย ก็อยากเป็นคนไทยคนนั้น คิดทำเพื่อประเทศไทย เวลามันคาดหวังแล้วทำไม่ได้มันก็เจ็บมากๆครับ
Real Size Beauty Forever, Love, your Miss Universe Thailand two thousand twenty-one, Anne Anchilee Scott Kemmis.
ขนลุกมากเลยอ่ะวันนั้นดูสดๆอยู่นะฮะแล้วก็คือหลายคนเนี่ยในในคอมเมนต์หรือว่าใน Facebook มีการแชร์กันว่าโอ้โหวันนั้นแอนสวยมากทั้งวันรอบ prelim แล้วก็วัน final นะฮะก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้แอนแล้วกันนะฮะสู้ต่อไปในเส้นทางวงการบันเทิงนี้นะครับไปต่อกันที่พี่หนิงปณิตากันบ้างครับต้องบอกว่าฟาดเคราะห์หนักๆเลยครับล่าสุดเกิดอุบัติเหตุไม้กั้นรถนะฮะสับลงมาที่กลางหัวเลยครับ มีประเด็นให้ต้องอัปเดตกันเยอะเลยทีเดียวครับสำหรับพี่หนิงปณิตานะครับผู้จัดละครซุปตาเพิ่งจะประสบอุบัติเหตุใหญ่เมื่อไม้กั้นเนี่ยตกกระแทกกลางศีรษะนะฮะขณะยืนรอรถเพื่อเดินทางไปถ่ายทำรายการตามตารางที่วางไว้ครับ ถามพี่หนิงนะครับว่าประสบอุบัติเหตุอีกแล้วพี่หนิงก็บอกว่าเป็นความซวยค่ะต้องใช้คำว่าซวยจริงๆก็คือวันนั้นเนี่ยพี่หนิงออกมาจากถ่ายรายการและกำลังยืนรอรถอยู่แต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆไม้กั้นเนี่ยมันตกลงมาฟาดที่หัวเลยตอนนั้นพี่หนิงมึนมากนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆยังไม่ได้ขอบคุณเลยก็คือพี่ปีเตอร์คอปเพราะเขาเนี่ยเข้ามาช่วยอุ้มพี่หนิงไปขึ้นรถนะครับสำหรับอาการตอนนั้นจริงๆก็ไม่เชิงว่าหมดสตินะแต่ว่ามันเป็นความมึนมากกว่าเนื่องจากไม้เนี่ยมันหล่นมาฟาดตรงกลางหัวพอดีเลยหลังจากนั้นครับก็มีไปถ่ายรายการต่ออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงพอเสร็จปุ๊บก็รีบไปหาหมอที่โรงพยาบาลเลยครับส่วนเรื่องการรักษานะฮะจริงๆแล้วมันเจ็บเป็นเพราะไม้ฟาดลงมากลางหัวแล้วมันก็มีเอฟเฟกต์กระทบไปถึงบริเวณหลังคอซึ่งหลังคอเนี่ยพี่หนิงเคยบาดเจ็บจากการล้มเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนนั่นก็เลยทำให้พี่หนิงมีอาการปวดนะฮะปวดลงไปที่หลังเลยแต่ว่าไม่ต้องดามแค่ใส่ที่รัดคอก็พอเพื่อให้หลังมันตรงนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าฟาดเคราะห์หนักมากเหมือนกันเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยคนเขาก็เดินผ่านไปผ่านมาไม่มีใครเคยโดนเลยต้องเตรียมไปทำบุญแล้วนะฮะและถามต่อครับว่ามีความน่าเป็นห่วงอื่นๆไหมรู้สึกกังวลอะไรบ้างไหมพี่หนิงก็บอกว่าเรื่องความน่าเป็นห่วงเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นความโชคร้ายและความโชคดีในเวลาเดียวกัน คือพอพี่หนิงไปหาหมอเสร็จก็เลยถามถึงอาการไม่มีแรงของพี่หนิงด้วยนะครับซึ่งอาการไม่มีแรงเนี่ยเป็นมาตั้งแต่เมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนตอนที่พี่หนิงล้มแล้วและหลังจากที่คุณหมอได้ทำการเช็คอย่างละเอียดนะครับก็ทราบว่ามีเส้นเลือดจุดหนึ่งที่มันตีบแต่ว่าไม่ได้อันตรายถึงขั้นต้องผ่านะครับแค่ต้องไปทำกายภาพแบบทีๆรวมถึงการทำฝังเข็มเพื่อคลายเส้นด้วยครับ โอ้โหแล้วไม้ที่กั้นรถอะคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะเวลาเราเข้าลานจอดรถหรือว่าเข้าที่จอดรถแล้วมันจะมีไม้สับลงมากลางศีรษะพอดีเลยขอให้พี่หนิงหายไวๆนะฮะถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งคนดีกว่านะฮะที่ต้องบอกว่าคร่ำหวอดในวงการเพลงมานานพอสมควรครับพี่เบลสุพลตอนนี้เนี่ยนอกจากเป็นศิลปินแล้วยังทำงานเบื้องหลังแบบเยอะมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับบิลกินอย่างนี้เป็นโปรดิวเซอร์พีพีอย่างนี้ล่าสุดครับพี่เบลสุพลก็ออกมาบอกว่าดีใจมากๆที่เห็นกระแส T-POP เนี่ยกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากห่างหายไปนานครับสำหรับการจัดแฟนมีตติ้งและคอนเสิร์ตในประเทศไทยของศิลปินและก็นักแสดงชาวไทยนะครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ล่าสุดครับปีนี้การจัดงานแฟนมีตติ้งและคอนเสิร์ตเนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งครับเหล่าบรรดาศิลปินนักร้องไทยก็ทยอยประกาศจัดงานกันต่อเนื่องตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสอง ครับโดยด้านนักร้องอย่างพี่เบล สุพลครับได้บอกว่ารู้สึกดีใจมากที่กลับขึ้นเวทีแล้วก็ลุยงานเพลงอีกครั้งพร้อมกับเผยว่ารู้สึกปลื้มที่กระแส T-POP เนี่ยกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ
ก็รู้สึกดีครับ ผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ผมผมตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าว่าคำว่า T-pop อ่ะคือเพลงไทยทั้งหมด หรือว่าการเรียกแนวดนตรีหรือว่าหรือว่ากลุ่มศิลปินบางกลุ่มเป็น T-pop แต่ผมพูดภาพรวมของวงการเพลงไทยแล้วกัน ผมรู้สึกว่าแต่ละปีที่ผ่านไปอ่ะผมผมในฐานะคนฟังผมก็ enjoy และ happy ขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่าน้องๆศิลปินรุ่นใหม่ มีความสามารถแล้วก็มี identity มี ดี เอ็น เอ ของตัวเองที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงสไตล์ไหนๆ แนวเพลงต่างๆอะไรแบบเนี้ยครับ รู้สึกสนุกกับวงการเพลงไทย แล้วก็รู้สึกว่าสีสันใหม่ๆ คนทำงานรุ่นใหม่ๆ ศิลปินรุ่นใหม่ๆกำลังกำลังแบบว่าสร้างสีสันให้กับวงการแบบเยอะแยะเลยครับ ตอนนี้ก็รู้สึก enjoy ในฐานะคนดูคนฟังมากๆครับ ผมก็รู้สึกว่าโตขึ้นกว้างขึ้นนะ แล้วก็เหมือนแนวเพลงที่ที่หลากหลายหรือว่าสไตล์เพลงที่มีความเฉพาะเฉพาะกลุ่ม เขาก็จะมีกลุ่มมีแฟนของเขามี community ของเขา ผมเลยรู้สึกว่ามันมันมันกว้างขึ้น แล้วก็คนฟังเองก็มีโอกาสได้เลือกเสพงานที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ
อย่างที่พี่เบลบอกจริงๆครับว่าปีนี้เนี่ยไม่ใช่ปีนี้สิสองปีปีสองปีที่ผ่านมาวงการ T-POP ของเราเติบโตขึ้นแล้วก็มีศิลปินหน้าใหม่ออกมาสร้างผลงานให้เราฟังเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปีนี้จนถึงปีหน้าคอนเสิร์ตมาแบบรัวๆแน่นอนนะครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งคนกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับหลายคนถามว่ามิลีทำบุญมาด้วยอะไรเนี่ยชาติที่แล้วเกิดมาเป็นนักรบกู้ชาติหรือเปล่าทำไมชาตินี้เนี่ยแต้มบุญถึงได้สูงขนาดนี้ล่าสุดครับมีการร่วมเฟรมถ่ายรูปกับวง SUPER JUNIOR ทั้งวงเลยครับเชื่อว่าทุกคนหลังจากที่ได้เห็นโพสต์นี้ครับจะต้องอดคิดไม่ได้จริงๆว่ามิลลิเนี่ยชาติที่แล้วอาจจะทำบุญมาด้วยการกู้ชาติหรือเปล่า <laughs> ส่งมาในชาตินี้ครับมาวินในทุกแคมเปญเลยหลังจากที่ไปขึ้นเวทีงานโคเชล่าที่สหรัฐอเมริกาต่อหน้าแฟนเพลงทั่วโลกครับพร้อมกับข้าวเหนียวมะม่วงจนดังกระหึ่มไปทั่วโซเชียลหลังจากนั้นครับเดือนที่แล้วเนี่ยก็ขึ้นโชว์ร่วมกับแจ็คสันหวังที่ราชมังนะครับก่อนศึกแดงเดือดแล้วก็มาถึงเดือนนี้ครับไปดูคอนเสิร์ตวง SUPER JUNIOR แล้วก็ได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับศิลปินแบบ exclusive อีกด้วย โดยมิลลี่ครับมีแคปชั่นประกอบโพสต์นี้ว่าภาพรวม recap หนูชอบเพลง Rock Coco มากเวอร์ชันโอเปร่านะครับสุดยอดไปเลย SUPER JUNIOR ตลอดไปปอลอหนูฟังเพลงวงนี้ครั้งแรกตอนอยู่เกรดห้านะคะไม่เพียงแค่นั้นครับมี SUPER JUNIOR เนี่ยตอนที่ขึ้นโชว์วันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นรอบที่มิลลิไปดูมีการพูดถึงชื่อมิลลิบนเวทีด้วยในช่วงก่อนร้องเพลง Rock Coco นะครับในเวอร์ชันโอเปร่าโดยบอกว่าถ้าเธอชอบก็ขอมอบเพลงนี้ให้กับเธอด้วยต่างหากถึงได้บอกว่าน่าจะทำบุญกู้ชาติมาจริงๆครับเพราะแค่คิดก็ฟินแบบสุดๆไปแล้วนะฮะแล้วก็ต้องรอติดตามว่าในเดือนกันยายนนี้มิลลิครับจะมีคิวไปโชว์ที่เทศกาลดนตรี Hip Hop Playa Festival สองพันยี่สิบสอง ที่เกาหลีใต้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรตามมาอีกหรือเปล่าโดยก่อนหน้านั้นครับในเดือนสิงหาคมนี้เตรียมตัวบินลัดฟ้าไปร่วมเทศกาล Head in the Clouds Festival ที่สหรัฐอเมริกาอีกด้วยครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วย ยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fan page True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ